ครับดึงเบ็ดอ่ะ โอ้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  โอ้โอ้โห อืออือ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็อยู่กับบ่าวหนองหากินมันครับวันนี้บ่าวหนองว่าสิพามาใช้เบ็ดเผือกน้ำกันนะครับวันนี้ก็ บ่าวหนองก็มีเหยื่อนี่มาครับ ปลาหมึกแห้งครับ
ว้าว
เขาก็มีเหยื่อปลาหมึกแห้งมานะครับเขาสิมาลองว่าใส่เบ็ดเผือกสิเป็นยังไงครับเหยื่อปลาหมึกแห้ง ครับนี่ก็เป็นเบอร์เบ็ดครับนี่ก็เป็นเบอร์เบ็ดที่บ่าวหนองได้ใส่นะครับ นี่สิดึงสายให้เบิ่งครับนี่ครับสายเผือกครับ ยาวขามไปฟังคุณครับใส่ไปสามเซนครับ ครับนี่ก็เป็นวิธีการใส่ครับ ก็เกาะเลยนะครับ เกาะสอดเลยนะครับ ก็ สอดจากเทียครับพ่อแม่น้อง จังสีก็ได้แล้วล่ะครับ
ว้าว
ครับ ก็ได้แล้ว เห็นแล้วก็โยนเลยครับเบ็ดเผือก บ่าวน้องก็จะใส่ไปผิดแล้วครับ เอาเดี๋ยวมืออื่นเขามาเบิ่งกันครับว่ามืออื่นสิเป็นอะไรครับเบ็ดเผือกครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็อยู่กับบ่าวหนองหากินหมานคือเก่าครับวันนี้บ่าวหนองสิพามายามเบ็ดเผือกกันเนาะครับ ก็ได้ใช้เบ็ดเผือกเนี่ยปลาหมึกแห้งไว้เนาะครับเมื่อเช้าเมื่อวานนี่ อันนี้ก็ เบิ่งครับ บรรยากาศตีห้าครับ ตีห้าสี่สิบครับ นะครับคุณนึงเพิ่นมายามบังลั่นครับ ออกหนาไปแล้ว นะครับ นะครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยปลาหมึกแห้งครับยังอยู่คือเก่าอยู่ เอาละครับ เอาละครับปลาหมึกแห้งทำงานแล้วครับพ่อพี่น้อง
ว้าว
โอ้หลังแรก โอ้ ครับมันกินเลือกนะครับเบิ่งครับพ่อพี่น้อง ปลาคอกินเลือกนะครับ แบบนี้ต้องตัดครับ
Oh no!
ตัดเลยนะครับเบ็ด ไม่ต้องเสียดายครับ ครับไปยามกันต่อครับเหยื่อหมึกแห้งครับ หลังนี้ดึงมาเกาะอหย่างเนาะ หลังนั้นดึงเข้าป่าไปแล้วครับพ่อพี่น้อง อยู่บนเนาะ เข้าป่าไปแล้วครับ อยู่ครับอยู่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  โอ้อยู่อยู่ครับอยู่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  เป็นอะไรครับเหยื่อหมึกแห้งครับ แต้มที่สองครับ ก็ตัดเลยนะครับ
Oh no!
ใส่เบ็ดเผือกนี่ไม่ต้องเสียดายครับเสือกนี่ครับเดี๋ยวจังเอามายักใส่ไหมครับ โอ้โหพี่น้องโอ้โหครับอยู่หลักนั่นดิ้นบักแห้งครับ
ว้าว
อยู่ต้นหญ้าครับอยู่ต้นหญ้าหึหึ อยู่ไกลนี่ก็ยึกครับพ่อพี่น้อง เอาแล้วครับเอาอีกแล้วกินเลิกอีกแล้วครับเนี่ยมึงเห็นครับ โอ้ตัวนี้ใส่งามครับตัวนี้ใส่งามครับ ครับครับดึงเบ็ดอ่ะ โอ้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  เรียบร้อยครับ อยู่ต้นหญ้านะมีอีกตัวหนึ่งครับดินบักแห้งครับ หืมหืมเอาหลังนี้ก็เอาครับหลังนี้ก็เอา โอ้โอ้โห
ว้าว
ใส่งามๆครับ ใส่ถุงเลยครับนี่ อยู่บ่น้ออยู่บ่น้อ โอ้หลุดครับพ่อแม่น้อง
Oh no!
หลุดหลุดอยู่บ่ว่าโอ้อยู่อยู่ครับอยู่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 
ว้าว
อยู่ครับอยู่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  เบิ่งครับเบิ่งครับเหยื่อเหยื่อมึงเห็นยังลอยมาข้างผลเลยครับ สำหรับผู้ใดที่สายปลาคอนี่ต้องเหยื่อนี่เท่านั้นครับ
ว้าว
มียึกอีกแล้วครับพ่อพี่น้อง ผุนครับไฟขึ้นอยู่ผุนครับ โอ้ ตัดเลยนะครับนี่ครับ โอ้บังครับยุงร้ายครับ
Oh no!
ครับนำไปสามหลังติดแล้วครับพ่อแม่น้อง
ว้าว
อืออือ เอ้ย เอาละครับเอาละครับ
ว้าว
โอ้กินเลิกคือเก่าครับ ครับใส่ถุงไปทีเรียบร้อยครับ อืมอืมโอ้ยังมีแถมหลังสุดท้ายครับ ปลาคอน้อยนะครับ เสียดายเบ็ดอยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องตัดครับ
Oh no!
ครับนี่ก็เป็นผลงานเผือกสองเส้นครับ โอ้ สาย สำหรับผู้ใดที่สายปลาคอต้องเหยื่อนี่เลยครับพ่อแม่พี่น้อง เด็ดแห้งเด็ดจริงครับบ่าวเหยื่อนี่บ่าวนงรับประกันครับ เอาไปเบิ่งเผือกเส้นสุดท้ายกันเลยครับ ครับเรามายามเผือกเส้นสุดท้ายกันครับ หืมหืมยึกยึกแล้วครับพ่อแม่น้องเสียงงานยึกยึกแล้ว หืมหืม อืมมาอีกแล้วครับแต้ม จัดมาอีกหนึ่งแต้ม ครับปลาคอน้อยนะครับ ตัดเสือกแล้วไปนำกันต่อเลยครับ เงียบบ่หล่อนบ่หยังเลย เอ้า โอ้ปลาไหลกินครับพ่อพี่น้อง
Oh no!
เอ้า มาสร้างว่าเถอะ เบิ่งครับกินเนี่ยหัดข้อเจ้าของตายครับ ครับกินเข้ามาบึกเลิกเลยครับ โอ้จังได้เสียออกได้เนาะบัดนี้เนาะ ตัดออกคือเก่าแล้วครับ เบ็ดเอาขึ้นบ่ได้แล้วล่ะเบ็ดนะ จักหลงสดมาได้ใส่บ่นะครับ หลังนี่คือบ่ค่อยจวดบ่ค่อยจาดแท้ ครับพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะครับสำหรับเหยื่อไอ้ ปลาหมึกแห้งครับเด็ดจริงครับเหยื่อนี้ครับ
Wow.
ก็ถือสามหลังเลี้ยงก็เลยมีก็มีเลยครับก็เหยื่อนี้ได้มื้อนี้ก็หมานอยู่ครับได้ประมาณ สองสาม โลเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวหนงก็ขอตัวลาก่อนนะครับผู้ใดที่มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับบ่าวหนงไปแล้วครับ